เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ ในวันนี้เนี่ยจะมาอัปเดต สิ่งที่กำลังจะเข้ามาในเกมนี้ทั้งสองเซิร์ฟเวอร์เลยก็คือกิจกรรมของ Dragon Ball Hero นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกๆปีของเกมนี้เนี่ยนะทุกปีจะมีกิจกรรมให้มัน collab กับเกม Dragon Ball Hero หนึ่งครั้ง ซึ่งการ collab กับเกมเนี่ยก็จะมีการนำตัวละครจากภาค Dragon Ball Hero เข้ามาในเกมนี้นะครับ จะเป็นตัวละครตามปีตามปีอะไรก็ว่านไป ก็มีมานานแล้วตั้งแต่ปีไหนไม่รู้คือนานมากนะครับผม ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมตามธรรมชาติของทุกๆปีก็ว่าได้นะ ซึ่งในรอบนี้ในปีนี้ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมาก แล้วก็มันทำให้เราอยากเปิดมากๆ เพราะว่าส่วนใหญ่อะตู้ฮีโร่มันขายความเท่ แล้วปีเนี้ยตัวละครหน้าตู้คือทั้งหมดนี่แหละครับผม แม่งเท่ทุกตัวเลย เท่ยันตั้งแต่ร่างสี่นะครับ ร่างสี่ Limit Breaking Form นะครับฮาร์ดก็เท่นะฮะ ฮาร์ดร่างนี้คือคนพากย์เป็นดีโออ่ะ ใครๆก็อยากได้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมี skill active ไหม เพราะผมเห็นได้ข่าวว่ามันสามารถกด active skill ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม เนี่ยเขามีเขียนได้นะว่าพากย์โดยดีโอ พากย์พากย์โดยคนพากย์อันเนี้ย เนี่ย ปกติคนอื่นการ์ดอื่นไม่เขียนแต่ว่าของการ์ดฮาร์ดมีการแปะไอ้ตรงสีสีแดงๆเนี่ยนะเป็นหนังสือสีแดงๆอ่ะ เขียนว่าพากย์โดยคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำเสียงพากย์แบบเป็น skill active อะไรมาให้เราได้ฟังกันไหมนะครับผม แล้วก็นี่เมทัลคูลเลอร์ golden ต้องเรียกว่า golden เมทัลคูลเลอร์มากกว่า ก็เป็นคูลเลอร์ร่างเหล็กที่เป็นร่างทองอีกทีหนึ่ง <laughs> โคตรเอียงวะเลย แต่ว่าในเนื้อเรื่องมันเก่งด้วยข่าวว่ามันเก่งอยู่นะ สู้กับไอตัวคัมเบอร์ได้ด้วย ผมเคยดูเหมือนกัน แต่นานและไอตัวเนี้ยออกมานานแล้วนะ ซึ่งก็เป็นตัวละคร feature ในดกคังที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับ และสุดท้ายจะเป็นตัวของจาเนมบ้านะ ผมไม่รู้มันชื่อเรียกเต็มชื่อเรียกว่าอะไร แต่ผมขอเรียกว่าแบ็กจาเนมบ้าแล้วกัน เพราะว่ามันมันดำมามาแต่ไกลเลยดูกรอบดูเกาะมันดินะ แล้วมันดูเท่มากเลยนะแบ็กจาเนมบ้าเนี่ยเรียกอย่างนี้ก็ยังโคตรเท่ ก็เอามาน่าจะเอามาลิงก์กับพวกจาเนมบ้าร่างปกติได้นะครับ จะได้ให้มันเป็นคู่หูกันสักทีหนึ่ง เพราะว่าจาเนมบ้าเนี่ยปกติมันก็หาคู่ลิงก์ยากอะเนาะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ไปเล่นคู่กับจาเนมบ้าร่างปกติเนี่ย มันน่าจะลิงก์ด้วยกันได้ดีระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งนี่ก็คือฟีเจอร์ทั้งหมด ห้า ตัวนะที่มันมีการ บอกเข้ามาในหนังสือ V-Jump ประจำเดือนนะครับผมก็ถือว่าแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างจะระดับพระกาฬเลยทีเดียว ระดับ top tier ในเรื่องความเท่ความเก่งอ่ะเราไม่รู้แล้วแหละ เราไม่สนด้วยซ้ำจะเปิดตู้เนี่ย ความเก่งอาจจะไม่ได้เก่งมากต้องทำใจนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นตัวละคร meta มาก แต่ความเท่เนี่ยไม่มีใครหาได้เท่าพวกตัวฮีโร่แล้วนะครับผม เพราะดูร่างแต่ละร่างของแต่ละตัวดิ มันสุดยอดอยู่แล้วนะครับผม ซึ่ง ตู้ดราก้อนบอลฮีโร่นะครับมันจะเปิดห้าสิบเม็ดปกติแต่ว่าคุณจะได้การันตี feature หนึ่งตัวแน่นอนก็คือเนี่ยการันตีสักตัวในห้าตัวนี้ที่เป็น feature เนี่ยลุ้นเลยว่าคุณจะได้ตัวละครตัวอะไรในตัวสุดท้ายของ multi งั้นเลยเป็นหนึ่งตู้ที่มันล่อเพชรคุณได้เยอะมากๆเนื่องจากว่ามันล่อด้วยความเท่แล้วเนี่ยมันล่อด้วยความที่ว่ามันมีการันตี feature มาให้ด้วยงั้นไม่แปลกที่ใครจะมาเสียเพชรให้กับตู้นี้เยอะนะครับผมอืม แล้วก็มันจะมีตัวฟรีด้วยนะครับตัวฟรีก็คือไอตัวขวาล่างเนี้ยผมไม่รู้มันชื่อว่าอะไรนะตัวนี้จะได้เปลี่ยนร่างแล้วก็เป็นตัวฟรีนะครับสามารถฟาร์มฟรีได้เนาะอืมนั่นแหละนะฮะแล้วก็พอคุณเลื่อนมาทางซ้ายนะฮะซ้ายล่างนี้บอกเลยว่าว้าวมากๆเพราะนี่คือเป็น ปรากฏการณ์ครั้งแรกของเลสเอ้ยไม่ใช่ของเลสโซน เพราะนี่จะเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของกิจกรรมดราก้อนบอลฮีโร่เลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยคุณดู อี ซี เอ ตัวฟรีทั้งหมดนี้นะครับตัวฟรีพวกเนี้ยที่มันเป็นตัวละครจากภาคฮีโร่ได้ อี ซี เอ ไปหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวกาชาของภาคฮีโร่ที่มันมาก่อนหน้านั้นนะครับก็คือโกคูสามเซโนเบเกต้าสามเซโนคัมเบอร์ซูเปอร์ไซย่าใช่ไหมมันเรียกว่าซูเปอร์ไซย่าสามมาว่าผมมันยาวด้วยอะ <laughs> ไม่แน่ใจน่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่าปกติไหมเออแล้วก็ฟิลนะฮะลูกชายดาบูล่าใช่ไหมนั่นแหละจะได้ อี ซี เอ หมดเลยนะครับแล้วผมก็คิดว่ามันไม่น่ามี มันไม่น่ามีแค่นี้นะในรูปมันน่าจะมีตัวละครที่ได้ อี ซี เอ เยอะกว่านี้ ที่มันจะอยู่ข้างหลังข้างหลังเนี้ยเออแต่ว่าผมไม่รู้มันมีไหมอย่างพวก Golden Cooler ร่างปกติอ่ะไอ้ Final Form Cooler Golden อ่ะเอออาจจะได้ อี ซี เอ ในในกาใน ในด่านนี้ด้วยนะครับด่านนี้ อี ซี เอ ตัวฮีโร่ปีก่อนหน้านั้นนะครับ ก็บอกเลยว่าเก่งแน่นอนนะครับยิ่งเฉพาะของโกคูสามเซโนกับเบต้าสามเซโนเนี่ยมันโคตรเก่งอยู่แล้วตอนมันมาช่วงแรกๆนะพอได้ อี ซี เอ เนี่ยผมไม่รู้ว่าเกมจะ buff ให้มันเก่งขึ้นมาขนาดไหนแล้วก็ยังไม่หมดนะครับที่พิเศษจริงๆที่ผมว้าวมากจริงๆก็คือไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงเลสโซนนะครับด่านเลสโซนของดราก้อนบอลฮีโร่ What the fuck เลสโซนดราก้อนบอลฮีโร่ครับผม มาได้ไงมาเฉย เราจะได้สู้กับพวกคัมเบอร์แล้วก็ฟิลแล้วก็คูเลอร์โกลเด้นเนี่ยแบบความยากระดับแบบ top tier ของเกมนี้เลยอ่ะงั้นนี่เป็นอีกหนึ่งด่าน challenge ที่ แหวกแนวมากนะเพราะว่าเราได้สู้กับพวกตัวละครจากภาคฮีโร่นะครับอืมก็รอเล่นเหมือนกันไม่รู้ว่าพอด่านมาจริงเนี่ยมันจะเป็นด่าน Red Zone ที่ยากสุดไหมนะฮะเพราะว่าดูทรงเนี่ยไอ้คัมเบอร์กับโบลี่น่าจะมาในแนวเดียวกันเป็นชาวไซย่าเหมือนกันด้วยไงด่านอะไรอย่างเงี้ยนะด่าน Red Zone นะครับก็น่าจะเป็นด่าน Red Zone อีกชุดหนึ่งที่น่าจะยากเอาเรื่องนะครับตึงมือใช้ได้แหละดูทรงแล้ว ไม่รู้ว่าด่านมันบังคับให้ใช้ ผมว่ามันต้องมีป่ะมันต้องมีให้แบบให้เราใช้ mission เล่นผ่านได้ทีมฮีโร่ในด่าน Red Zone แน่ๆ ถ้าเขาจะทำมาขายแล้วเขาทำได้ดังนั้นผมไม่แน่ใจนะก็คือว่าเขาเอาด่าน Red Zone เข้ามาเนี่ย หมายความว่าตัวละครฮีโร่ปีนี้อาจจะเก่งมากก็ได้นะเพราะถึงถึงขั้นที่ว่าเขาทำด่าน Red Zone เฉพาะของดราก้อนบอลฮีโร่เข้ามาเลยก็ว่าได้ไม่แน่เหมือนกันว่าตัวจากภาคฮีโร่ของปีเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความเท่อย่างเดียวอาจจะมีความเก่งด้วยก็เดี๋ยวมาลองดูของจริงนะครับ ซึ่งผมก็คาดว่า กาชาหรือว่ากิจกรรมเนี่ยน่าจะมาช่วงวันที่ยี่สิบกว่าๆผมไม่รู้จะมาสิ้นเดือนไหมแต่ก็เห็นคนบอกว่าจะมาช่วงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูประกาศเขาแล้วกันนะผมยังไม่สามารถบอกชัวร์ๆได้นะครับว่ามันมาตอนไหน นั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าผมโคตรตื่นเต้นเลยนะผมจะเปิดจนกว่าจะได้อะผมบอกเลยว่าผมไม่ยอมแน่นอนปีนี้ <laughs> ดูร่างดู art ร่าง เอ เอส อาร์ ดิน่าจะเป็นร่างน่าจะเป็น art ร่าง เอ เอส อาร์ เนี่ยมีเขียนอยู่ว่าร่าง เอ เอส อาร์ นะครับเพราะว่า art เกมนี้เวลาเป็นร่าง เอ เอส อาร์ มันจะยืน act นะมันจะยืน act act หน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็น art ร่าง ที โอ อาร์ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งมันจะมีรูปก่อนหน้านี้อยู่เป็นรูปโกคูสี่กับเบต้าสี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะนี่แหละ art เอ เอส อาร์ จะยืน act เท่ๆหน่อยส่วน art ร่าง ที โอ อาร์ ร่างเปลี่ยนร่างจะเป็นการแบบว่าออกท่าออกไม้ออกมือหน่อยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าแค่คุณเปิดกาชาแล้วคุณเจอหน้ามันอย่างเงี้ยเนี่ย คุณเปิดได้แล้วคุณเจอหน้ามันยืน act ร่าง เอ เอส อาร์ เนี่ย ดูของโกคูดิโคตรเท่อะ คือแค่เปิดกาชาแล้วเจอหน้าโกคูยืนอย่างเงี้ยก็คุ้มแล้วอ่ะ <laughs> คุ้มแล้วอ่ะแม่งเท่สัตว์เลยดูดิ โอ้โหสุดยอดครับผมอย่างเท่เลยฮะ บอกเลยว่าผมไปหมดตัว ไม่หมดหรอก มันมันต้องต้องมี limit บ้างแต่ว่าผมจะตามหาร่างสี่ให้ได้ซึ่งคิดว่า มันน่าจะไม่ยากเกินไปอย่างน้อยมันมีการันตี feature คือถ้าเกิดว่าจะเปิดแล้วไม่ได้ feature ที่เป็นที่เราเล็งไว้เลยเนี่ยมันก็ยากหน่อยนะผมว่าคือ feature มีแค่ห้าตัวเองใช่ไหม ผมก็ยังการันตีไม่ได้ว่าตู้มาจริงๆจะมี feature กี่ตัวน่าจะมีหลังจากนี้อีก สองสาม ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ก็ประมาณนี้แหละนะอืม ก็ถือว่าทุกคนเตรียมตัวให้ดีนะครับใครเตรียมตัวเปิดเนี่ยดูหน้าไว้นะครับอยากได้ใครตรงไหนยังไงขอให้ทุกคนโชคดีอย่าเกลือนะเราต้องผ่านไปด้วยกันนะครับเราต้องเปิดแล้วได้แล้วก็ไปกาชาเบทั้ง เดี๋ยวกาชาอื่นมันจะมาตามหลังเนี่ยเยอะนะดังนั้นเนี่ยอย่าเสียเยอะแล้วก็ขอให้ได้เร็วๆแล้วกันนะครับผมผมด้วยเช่นกัน <laughs> เอาแต่ไป ภาวนาคนอื่นได้ตัวเองไม่ได้ไม่เอานะเออนั่นแหละนะก็รอเปิดกาชาได้นะครับคลิปนี้แค่มาอัปเดตเฉยๆว่าตัวฮีโร่ในกิจกรรมปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ค่อยมาพูดถึงเฉยๆจริงๆไอ้หนังสือวีจัมภาพหลุดในเนี้ยออกมานานแล้วออกมา สองสาม วันได้แล้วผมก็เลยเพิ่งจะมาทำเนี่ยแหละนะครับผมนะก็ตามนี้ใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับ ตัวละครทั้งห้าตัวนี้ที่เป็นตัวใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยมาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะอยากได้ใครเป็นพิเศษบ้างนะครับแล้วก็มีความรู้สึกไงกับไอ้ทางซ้ายล่างเนี้ยตัวละคร อี ซี เอ ตัวเก่าๆแล้วก็ด่าน Red Zone นะถ้าถามว่าว้าวใครสุด แน่นอนแหละตัวใหม่ว้าวสุดแต่ว่าลองจากตัวใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่าด่าน Red Zone จาก Dragon Hero เนี่ยว้าวรองลงมาไม่แพ้กันเลยนะเพราะว่ามันพิเศษมากอะ ตัวภาคฮีโร่ทำเป็นด่าน Red Zone ได้นี่คือไม่ธรรมดาแล้วอะมันต้องเก่งระดับนึงแหละถึงสามารถเอามาลงเล่นด่าน Red Zone ได้อะผมเชื่อเลยงั้นปีนี้เป็นปีที่ว่าพอที่เราจะคาดหวังให้มันเก่งได้อยู่นะเออแต่จะเก่งแบบมีเงื่อนไขเหมือนเดิมไหมนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคนั่นแหละคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย